ปิดลำโพงกันหมดเลย แล้วตะคู่ต่อสู้หายไปจากเลนกูจะเตือนยังไงวะเนี่ย สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนกลับมาพบผมอีกแล้ว mgbig คนเดิม และวันนี้เราก็อยู่กันในเกม realm of valor นั่นเอง โอเคเนาะวันนี้เราก็จะมาพบกับครูฝึกลิปโป้กันมั่งหลังจากที่คลิปก่อนใช่ไหมเจอครูฝึกแวนไปครูฝึกแวนก็ช่วยบอกวิธีการย้ายร้านค้าไปไว้ด้านขวา รวมไปถึงการย้ายแผนที่ไปไว้ด้านขวาแล้วก็ trick เล็กๆน้อยๆในการใช้แผนที่ด้วย วันนี้ครูฝึกลิปโป้ก็เลยจะมาอธิบายการใช้แผนที่เพิ่มเติมนั่นเองโอเคเนาะเอาละเดี๋ยวผมสมมติเรื่องสักเรื่องหนึ่งขึ้นมาแล้วกันหากเกิดกรณีที่ผู้เล่นในทีมเดียวกันนั้นปิดลำโพงกันหมดทำให้เราไม่สามารถสื่อสารกันได้เราจะมีวิธีการสื่อสารยังไงก็โดยปกติแล้วก็เราก็จะมีวิธีการสื่อสารโดยการพิมพ์คุยหรือปุ่มไอคอน3ตัวนี้ที่มีโจมตีมีป้องกัน ป้องกันตัวนี้เขาเรียกถอยกลับใช่ไหมภาษาไทยอันนี้ถอยกลับแล้วก็มีรวมกลุ่มก็จะเป็นไอคอนมาตรฐานสำหรับคนที่ไม่ชอบเปิดลำโพงเปิดไมค์คุยกันนั่นเองแต่มันจะมีฟังก์ชันมากกว่านี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูกันฟังก์ชันที่ว่านี้มันก็คือฟังก์ชันที่จะเตือนผู้เล่นเดียวกันให้รู้ว่าเฮ้ยศัตรูหายไปจากเลนนะเฮ้ยเรากำลังไปช่วยนายนะหรือบอกให้เพื่อนถอยมาก่อนโดย mark จากจุดบนแผนที่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาส่งสัญญาณจากตำแหน่งของตัวเองที่ตัวเองยืนอยู่เพื่อนเราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยแม่งศัตรูหายไปจากตำแหน่งไหนวะเฮ้ยตำแหน่งไหนควรถอยตำแหน่งไหนแบบควรระวังอะไรประมาณนี้โอเคเราก็ไปดูวิธีการใช้กันก่อนดีกว่าวิธีการใช้แล้วก็เปิดขยายแผนที่ขึ้นมาและโดยส่วนใหญ่แล้วเราจะติ๊กตำแหน่งพวกคองอยู่หรือตำแหน่งที่เทนอยู่อย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้ไปโจมตีหรือป้อมของตัวเองเพื่อที่จะป้องกันถูกต้องไหมแต่เราสามารถกดค้างได้เว้ยสมมติเนี่ยเทนหายไปจากเลนกดค้างปุ๊บพอกดค้างเสร็จแล้วมันจะมีศัตรูหายไปกำลังไปเลยก็ถอยถ้าศัตรูหายไปจากเลนเราก็เลื่อนมาที่ศัตรูหายไปเพื่อนก็จะรู้ว่าเฮ้ยศัตรูหายไปจากตำแหน่งไหนเพื่อให้เพื่อนเราอะระมัดระวังตัวมากขึ้นโอเคเนาะสมมติเพื่อนกันกำลังบวกกันอยู่ที่คองขอกำลังเสริมเราก็โอเคติ๊กถูกแล้วก็กำลังไปหรือจะติ๊กบอกเพื่อนให้ถอยจากคองก็ได้ให้ถอยจากคองจากมังกรอย่างเงี้ยปุ๊บโอ้โหมันหายไปตรงนี้เอ้ยถอยก่อนพวกเฮ้ยมันมาแล้วอะไรประมาณนั้นก็ได้เนาะ โอเคก็จะเป็น trick อีกเล็กๆน้อยๆละกันสำหรับคนที่ไม่ชอบเปิดไมค์คุยกันหรืออะไรต่างๆกันนะ ก็ฟังก์ชันนี้ก็แต่ก่อนไม่เป็นที่นิยมเพราะว่า ไอแผนที่เนี่ยมันจะขยายอยู่ที่ด้านซ้ายถูกต้องไหมพอเราขยายด้านซ้ายเสร็จแล้วปุ๊บมันจะอยู่ตำแหน่งด้านซ้ายมือทำให้กดไม่ค่อยถนัดแต่หลังจากที่ครูฝึกแวนบอกการวิธีการย้ายแผนที่มาด้านขวาแล้วทำให้เราสามารถเคลื่อนที่ไปได้ด้วยแล้วก็ยังติ๊กส่งสัญญาณไปได้ด้วยในคราวเดียวกันสมมติเราจะไปตีเทนอย่างเงี้ยเฮ้ยแม่งลุมเทนเว้ยกำลังไปนะโอเคขอความช่วยเหลือกูมาแล้วอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะ อ่ะโอเค และนี่ก็เป็นอีก trick หนึ่งเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับการใช้แผนที่นั่นเอง ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรเป็นคลิปต่อไปนั้นก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยถ้าผมมีเวลาว่างผมทำให้แน่นอน 100% และสำหรับใครที่ไม่กด subscribe ก็กดกันด้วยล่ะจะได้มีคลิปอะไรพวกนี้ดูกันต่อไปสำหรับวันนี้ก็ได้เวลาแหละจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีบ๊ายบายไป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 ตีเทนเฮ้ยกำลังไปเว้ยกำลังไปกูติ๊กบอกใครวะเนี่ยกูอยู่คนเดียว